สวัสดีครับ คลิปนี้เรากลับมา แกะ กล่อง รีวิว มิกครับ มิกอนาล็อกธรรมดานะครับ โอเคครับ ครับกล่อง สั่งมาจาก Lazada ครับ ช่วงลดราคาครับ ให้เบิ่ง อะแดปเตอร์ครับ ชุดจ่ายไฟ ครับเป็นหัวแบบนี้ สิบห้าโวลต์ครับ สิบห้าโวลต์กับ บวกสี่สิบแปดโวลต์ครับ ไฟมีสองชุดครับ คู่มือครับ นี่ครับหก channel ครับ เป็นยี่ห้อ A-ONE ครับ กะ คือเก่าแล้วครับ เฮ็ดมาจากจีนครับ ผลิตจากจีน Make in China ครับ นะครับ หก channel เป็น อันนี้ ยู เอส บี ครับ มีบลูทูธในตัว แต่ว่าก็บ่ได้ใส่ครับ หลักๆคือใส่ชุดไลน์นะครับ ก็มันก็ ก็ พูดถึงมันก็สมกับราคาแหละครับ อ่า พวกวัสดุพวกอย่างนี้ มันก็เป็นเกรด เกรดต่ำๆนะครับ ก็คือมันก็ ก๊องแก๊ง อ่า เราบ่ได้ มาออกงานก็เอามาเปิดธรรมดาก็โอเคพอใช้ได้ครับ ก็ ความบาง ตัวนี้ได้มาราคา พันหกครับ พันหกสามสิบ กว่าบาทนะครับ รวมค่าส่งครับ ก็ตีว่าส่งฟรีนะครับ ก็ ก็ราคาถูกมันก็ มันก็ต้องคุณภาพมันก็ มันก็บ่คือของ ราคาแพงๆของยี่ห้อนะครับ แล้ว คลิปต่อไปก็เดี๋ยวสิลอง เสียง แต่ว่าเสียงมันก็ ก็แทบสิบ่แตกต่างนะครับผมว่า กับยี่ห้ออื่นนะครับ พูดถึงยี่ห้ออื่นที่ ที่มันราคาแบบ เท่าๆกันนะครับ แต่ว่ายี่ห้อแพงๆที่ว่านะเราก็เอ่อบ่เอามาเปรียบเทียบกันครับ เพราะว่า ของเขาก็ดีอยู่แล้วครับ ยี่ห้อเขามันก็คุณภาพ ราคาก็ตามคุณตามราคาแหละคุณภาพครับ ก็ โอเคครับ เอามาเล่นเปิดเล่นอยู่ อยู่บ้าน ฟังอยู่บ้านร้องคาราโอเกะครับ ก็ พอพอใส่ครับ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้า อ่า เดี๋ยวสิฟังเสียงใส่ครับ ลองเปิดใส่ ฟังเสียงครับ